เฮ้ยปอง
อืม
มึงรู้จักคนชื่อเจไหมวะ
ไอ้เชี่ยเจ เด็กใหม่ที่แม่งกำลังดังอะนะ
อืม
กูอะ เห็นคนจ้างแม่งโคตรเยอะ เยอะกว่ามึงสมัยก่อนอีก
ใช่เหรอ
เออ
เยอะกว่ากูเนี่ยนะ
เยอะกว่ามึงอีก
เชี่ย กูว่านะ เดี๋ยวนี้แม่งคนรวยแม่งคงอยากฆ่าเยอะขึ้นว่ะ มึงคิดดูดิ ขนาดน้องอยากฆ่าพี่เลย
กูว่านะ ถ้าคนไม่อยากฆ่ากันมากจริงอะ กูกับมึงไม่มานั่งตรงนี้หรอกเพื่อน
เออแล้วมึงรู้ปะ ว่าไอ้เจมันใช้อะไรฆ่าเหยื่อ
กูจะไปรู้ได้ไงวะ กูว่าแม่งก็น่าจะใช้ปืน จะเป็นอะไรได้อีกวะ
ที่กูได้ยินมานะเว้ย แม่งใช้ตะเกียบเว้ย
เดี๋ยว ตะเกียบ แล้วมันใช้ยังไงของมันนะ
กูก็ไม่รู้ดิวะไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไร้สาระชิบหายใช้ตะเกียบฆ่าคน ชนเว้ย เออแล้วมึงรู้ป่ะว่าแม่งขับรถอะไรไปทำงาน
กูว่านะ มอไซค์ปะทีบีเอ็กงั้นอะ
อันนั้นมันปีที่แล้ว ปีเนี่ย มึงรู้จักป่ะ อีซูซูอ่ะ
อีซูซู
เออ
รถกระบะเนี่ยนะ
ใช่
เชี่ยโคตรเท่อะ
จริง
เออ แล้วมึงไปรู้มาจากไหนวะ กูว่าแม่ง อาจจะปั่นจักรยานก็ได้
ปั่นจักรยานโอ้โห มึงเลอะเทอะไปใหญ่แล้ว นักฆ่าเหี้ยจะปั่นจักรยานไปฆ่าคน
ไอเจไงมันอาจจะปั่นก็ได้
กูเป็นไอเจกูก็ไม่ปั่นไปหรอกแม่งกว่าจะไปฆ่าคนเสร็จกว่าจะหนีอีก
เออ ก็ปั่นปั่นหนี
กูวิ่งกูว่ากูยังเร็วกว่าจักรยานมาเลย
ไอ้สัสเออ
มึงดูกูเป็นตัวอย่าง
ไม่วะ
คนเท่ๆเขาอ่ะ ก็ต้องมีรถสปอร์ตรถหรูๆหน้าร้านเห็นใช่ไหมครับ
เชี่ยคันด้านหน้า ของมึง
แน่นอน
ไอ้สัตว์แต่งมาเหรอ
อ้าวตาถึงนี่เราอ่ะ
โอ้โห
<laughs> ล้อกูสี่ล้อนะนะ ทองคำแท้นะครับ
เชี่ยโคตรเฉียบ เออเชี่ยพัด แล้วมึงชวนกูคุยเรื่องมันทำไมวะ
ก็กูได้ข่าวมา ว่าแม่งได้งานใหญ่
อืม
บอสแม่งลงมือจ้างเองเลยนะเว้ย
เชี่ยจริงเหรอวะ
ใช่ดิ
ถึงขั้นจ้างเองเลยเหรอ แล้วไงวะ
ก็บอสแม่งเล่นใหญ่อ่ะ แม่งติดกล้องเพื่อตัวไอเจอ่ะ
ติดกล้อง
เออ
เล่นใหญ่สัตว์
กูเลยชวนมาดูนี่ไง กูก็อยากเห็นเหมือนกันที่เขาบอกว่าแม่งฆ่าคนด้วยตะเกียบอ่ะแม่งทำยังไง
เออเอามาดูดิ
นี่ไงมาพอดีเลย
บอกฉันที่ถ้าสิ่งนั้นไม่มี อีกแล้ว สิ่งที่สวยงามที่เธอนั้นต้องการมันลายหายไป